ถูกใจแน่นอนพี่ค่ะ เอ้า ไอ้ไก่ไอ้กบ กลับมาแล้ว
เป็นไรนะ
สารที่ตอบกลับมาอยู่ที่ไหน
ตอบกลับมาเรียบร้อยแล้ว
อยู่ไหนวะ
ขอเดชะ ผมไม่ได้เขียนใส่กระดาษแต่มันเขียนใส่หลังก็บอกฉันพระเจ้าค่ะ
บังอาจเสด็จพี่ ยอมไม่ได้นะพี่ค่ะ
เป็นอย่างนี้ได้ยังไง
อย่าโดนหลัง
ไม่อยากจะเชื่อเลย
เอ่ยสาธุ ยกกองทัพกูจะไปปราบ ธรรมาทิต สอนให้มันรู้ กูมีฤทธิ์ ไม่ใช่จะคิด ข่มขู่ เมืองธรรมาทิต มันต้องแหลกแค่เพียงก้าวแรกบาดปูง เสด็จแม่ ก็บอกว่าเสด็จแม่ ดูแลเมืองหลวง สักเชียงแสงสักชั่วครู่กระหม่อมฉัน จะไปปราบธรรมาทิตแล้วนำมาในวันนี้กลับมาให้ได้พี่ค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้ว่าแต่ลูกวีรเสนเถอะทำอะไรอยากสมควรจะต้องใช้สติอย่าใช้แต่อารมณ์นะลูกมันจะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้
สวยมากพี่ฝากเสด็จแม่ไว้ด้วยพี่จะรีบกลับมา
เสด็จพี่เก้าของฉันอินทศักดิ์จะตามเสด็จพี่ไปเองพี่ค่ะ
อินทศักดิ์น้องพี่ หยิกเล็บต้องเจ็บถึงเนื้อฉันใดก็ฉันนั้น ไอ้ธรรมาทิต มันลบหลู่ข้าวีรเสนยกกองทัพเหยียบเมืองธรรมาทิตใครถอยไม่ละก้าวตีนกากูจะตัดหัวมัน
ไปเพื่อน
ไม่ทำแผลกูก่อนเหรอ
ไปก่อน
โอ้